สรุปผลประกอบการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หน่วยซื้อระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีหน่วยซื้อรวม วี เอส พี พี เท่ากับ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่จุดสองสอง ล้านหน่วย เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สองร้อยสี่สิบห้าจุดสองแปด ล้านหน่วย คิดเป็นเพิ่มขึ้น สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ หน่วยจำหน่ายระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีหน่วยจำหน่ายเท่ากับ ห้าพันหกร้อยหกสิบสองจุดแปดสอง ล้านหน่วย เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ล้านหน่วย คิดเป็นเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ หน่วยสูญเสียปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สองร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ล้านหน่วย เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งจุดสามเก้า ล้านหน่วย คิดเป็นเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สูญเสียปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับ สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และดีกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด ทำให้กฟก.หนึ่ง มีค่าเกณฑ์วัดอยู่ที่ระดับ ห้า ผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีกำไรสุทธิ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบจุดห้าแปดสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเงิน แปดร้อยยี่สิบจุดแปดหกสาม ล้านบาท คิดเป็น สี่สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์รายได้จากการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ในขณะที่ค่าซื้อกระแสไฟฟ้าสุทธิลดลง เนื่องจากได้รับเงินชดเชยเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สามร้อยสามสิบเก้าจุดห้าห้า ล้านบาท คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ และค่า เอฟ ที ขายส่งลดลง ศูนย์จุดสี่หกสี่หก บาทต่อหน่วย และรายได้อื่นที่ไม่เกี่ยวกับการดำเนินงานเพิ่มขึ้น เกิดจากการปรับปรุงเจ้าหนี้รอจ่ายคืน บริษัทสวนอุตสาหกรรมสระบุรีจำกัดค่าก่อสร้างระบบจำหน่าย หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ผู้ใช้ไฟชำระเงินแล้ว แต่ไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากเลิกกิจการประมาณ สามสิบแปด ล้านบาท และมีการรับบริจาคที่ดินเพื่อสร้างสถานีไฟฟ้าโรจนะ สาม โรจนะ ห้า กบินทร์บุรี สี่ จำนวนเงินประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท จึงส่งผลให้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ผู้ใช้ไฟรายใหญ่ที่มีค่าไฟฟ้าสูงสุด สิบ ลำดับ รวมรายได้จากการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดสาม ล้านบาทโดยบริษัทมหาชนจำกัด ที พี ไอ โพลีน จังหวัดสระบุรี มีปริมาณการใช้ไฟสูงสุด เป็นเงินค่าไฟฟ้า เจ็ดร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์หก ล้านบาท
อี อี เอ ไลท์ ฟอร์ ไลฟ์